สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาสอนให้ได้รับเจ้าปาร์ตี้ตัวนี้นั่นเองค่ะ ก็ที่เมื่อกี้เล่นตัวนี้นะเพราะว่าเอาไปลงเล่นมานะ ก็เลยลืมเปลี่ยน แต่ถ้าอยากได้เจ้าตัวนี้เนี่ย ก็มีเงื่อนไข แรกให้ไปเริ่มเกมกับในด่านนี้นั่นเอง นี่นะ เข้าไปในด่านนั่นเองค่ะ แต่ถ้าอยากเรียนรู้เร็วๆกว่านี้ก็เล่นไอ้ดูข้อมูลไอ้นี่ซะ เพื่อจะได้เรียนรู้ในการเล่นนะ ดู อ่ะ พอเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ก็ถ้าเมื่อไหร่ มี ให้ทุกคนนั้นเอาเงินไปซื้อเจ้า ตัวนี้ก่อนลำดับแรกเลย เอาตัวนี้ไปซื้อ เอาตัวนี้ซื้อก่อนลำดับแรก แล้วไม่ต้องเล่นมันนะคะ แล้วก็ ให้เก็บได้ประมาณสัก100ก็พอ หรือไม่ก็ สัก แต่ถ้า อยากได้เจ้าปาร์ตี้เนี่ยก็ แบบถ้ารวยๆเนี่ยก็ให้ซื้อเจ้าให้ แบบให้ซื้อ15ตัวกันเลย นี่นับนะ 2 4 6 8 10 12 14 15 ให้ครบ15ตัวนั่นเองค่ะ เสร็จแล้ว แล้วถ้าเงินครบเมื่อไหร่ก็จะสามารถไอ้นี่ได้เลยอันนั่นแหละ ก็ซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ วิธีง่ายๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วทำไมคนอื่นสงสัยกันใช่ไหมคะว่าทำไมไม่ซื้อเจ้าตัวนี้ ตัวนี้ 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 คือ มันไม่ค่อยมีคุ้มค่าเท่าไหร่ ผมก็เลยไอ้นี่ไม่ซื้อนะ ผมนั้นก็เกือบจะได้นี่ละ นี่เป็นทวิตเตอร์เจ้าวีผมนะ ก็แปลว่าผมนั้นต้องเล่นที่เจ้าโรเจอร์นั้นนั่นเองค่ะ ก็ผมก็จะไปทำการเล่นเลยนะ โอเคไหม ผมก็ขอไปเล่นกันเลยแล้วกันนะ Let's go ไปละก่อน บ้าก่อนจ้า แต่ก็ คำถามข้อแรกคือ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นเริ่มต้นเจ้าเป็นป๊อปปี้ ทุกคนนั้นจะซื้อได้อย่างไร คำถามคือ ตรงๆก็คือ ทุกคนนั้น จะ เป็นอะไร และแถมทุกคนชอบตัวไหนคอมเมนต์บอกกันด้วยนะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ ลาก่อนจ้า